บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมดูแล้วเห็นชัดเจนว่า 1. ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ โคจรจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศเหมือนจะเป็นมุมอับ แต่เป็นมุมที่เรียกว่าเสือซ่อนเล็บเสือซุ่มที่จะเกื้อกูลอุดหนุน แต่ไม่มีตัวตนได้ดีเพราะนั้นตอนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะเห็นไหมเลข7ดาวเสาร์เล็งชะตาคนเกิดราศีสิงห์ตอนนี้
ครับ
จะต้องหาเหรียญพระเสาร์ทรงพระยักษ์มาแขวน มันจะได้เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีแล้วผมก็สร้างไว้ดีพิธีเสกก็6ภาคนี่แบบนี้สวยงามนะครับ หาไว้ครอบครองบูชาเป็นเนื้อหาดีใช้ชนวนมวลสารนวโลหะแล้วชนวนหล่อองค์พระเสาร์ที่เป็นเทวรูปอยู่วัดเจ้าอามนะครับเป็นมหามงคล ชาวราศีสิงห์ตอนนี้ คุณต้องเป็นเสือซ่อนเล็บ
อืม
อยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับ จะได้เป็นมหามงคลเป็นพลัง อย่าไปเอิกกระเลิกอย่าทำตัวให้เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินดาวประจำตัวจรลีเข้าสู่
อืม
วินาศวิถีตั้งแต่วันกลางเดือนกรกฎาคมชาวราศีกรกฎจึงต้องเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ตั้งแต่1กรกฎาคมจนถึงวันที่ นะ วันที่เท่าไหร่วันที่16กรกฎาคมดาวประจำตัวชาวราศีสิงห์โคจรเป็น อยู่ในมุมลาภะเรียกว่าตนุลาภะ แปลว่าการอ่านการเขียนการเรียนการสอบการงานองค์ประกอบรวมๆโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมสำหรับชาวราศีสิงห์ฟันธง ครึ่งเดือนหลัง17กรกฎาคมเป็นต้นไปให้ชาวราศีสิงห์ เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นเสือซ่อนเล็บเป็นเสือหมอบ แล้วดี
อือฮึ
นะดูจากในดวงชะตาเนี่ยจะมีความเป็นไปในเรื่องของการงาน ดาวการงานโคจรทับเรือนชะตาหลังวันที่6กรกฎาคมเป็นต้นไปมันแปลว่าอะไรมันแปลแม้มีแรงบีบคั้นแต่ก็ขยับขยายไปได้
อา อืม
ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะบอกได้เลยคุณต้องประนีประนอมยืดหยุ่นแล้วต้องสร้างบุญเสริมบุญทำให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งและดวงวิญญาณเล่ร่อนและญาติขาดมิตร ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแต่4กรกฎาคมเป็นต้นไปในมุมวินาศจะได้เงินแบบลับๆหลังจาก23กรกฎาคมจะเสริฐทัพเป็นราชาโชคและมหาจักร
อืม โอ้โฮครับ
ได้เงินมาหลายทิศหลายทางแต่รายจ่ายเพียบชาวราศีสิงห์จริงไหมรายจ่ายเพียบ
อือฮึ ครับ
ต้องทำใจเป็นปกติ สิ่งที่หนุนเสริมนะผมแนะนำนะสีผึ้ง2ตลับนี้สุดในช่วงกรกฎาคมใช้ไว้ดี สีผึ้งตลับสีแดง เจ้าสัวยุคเก้า
ครับ
องค์เทพเจ้าโชคลาภและเงินตราใช้ปั๊บมีพลัง เป็นมหามงคลบวงสรวงจุดเทียนจากแสงพระอาทิตย์เป็นพลังสถิตให้ราศีสิงห์เสริมหนุน
อืม
ติดต่อที่ไลน์ดีแอดวิรุปักษ์นะครับ
ครับ
หรือที่ศูนย์วัตถุมงคลพระเจ้าอามสองใช้มหาเทพเลยพระหริหระตลับเขียวคือพระศิวะพระนารายณ์ราศีสิงห์ต้องใช้ดี
ครับ ครับ
โดดเด่นฟันธง ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรัก ความรักเนี่ยดูแล้วความรักอยู่ภพสุภะใครมีครอบครัวอยู่เนี่ยแล้วไปมีกุ๊กมีกิ๊กเนี่ยจะถูกจับได้เสาเล็งนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราสุขมาหาด้วยเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโสดคุณอย่าคิดว่าโชคดีเพราะจะมีคนเข้ามาย่ำยียุ่งเหยิงในชีวิตย่ำยีทั้งกายและจิต
อืม โอ้โห
ใครมีครอบครัวแล้วให้ประคับประคองราศีสิงห์เนี่ย
อืม
ตอนนี้คู่ของชาวราศีสิงห์จะทำตัวเป็นแอกี
โอ้โห
คือจะจุกจิกจู้จี้จุนจ้านเจียวจ้าวจวบจ้าบ
จุกจิก
คุณต้องทำยังไงราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณเจอ
อืม
คุณมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วไหนสารภาพมาจริงไหมสารภาพหน่อยคู่คุณจะจุกจิกจุกจิกเจียวจ้าวเจี๊ยบจ้าบจุนจ้านนะ
อืม
คุณต้องทำเป็นไม่รู้อะไรไปเลย
อืม
ไม่ได้ยินได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยิน เห็นก็เหมือนไม่เห็นแต่เป็นอย่างนี้แล้วดีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
เออ
คุณต้องเข้าใจนะคนเป็นแฟนกันหลายๆปีต้องเป็นเพื่อนกันแล้วคุณต้องแยกห้องนอนกัน อย่าไปนอนห้องเดียวกันรำคาญนะ
อืม
ไม่เรากรนมันก็กรนทีนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักมันไม่จบอะคุยกันไปแต่ประเด็นสำคัญคือนิ่งเงียบเข้าไว้แล้วดีสุขภาพอุบัติเหตุไม่มีปัญหาอะไรถ้าดูจากในดวงนั้นนะมันเป็นงี้นะ
ครับ
ดาวอังคารจะโคจรเข้าทับเนี่ยต้นกรกฎาเป็นต้นไป นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีอย่างนี้นะมันจะเกิดแบบเล็กๆน้อยๆเตะนู่นชนนี่ชนนั่นของแตกแต่ตัวเราไม่เป็นไรมันจะแตกแก้วแตกจานแตก ระวังหน่อยนะครับแต่คุณระวังนะ โสดเนี่ยมันจะมีคนเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรป้องกันเมียบ่นได้ถูกต้องและเช่นคุณไปเอฟของเมื่อไหร่นะ คุณซวยเลยมันจะบ่นหนักเลยไอ้เอฟของเนี่ยคือไม่เมียบ่นผัวก็บ่นเรื่องเอฟของคู่คุณจะโดนกันหนักคุณโดนแล้วยิ่งคุณไปซื้อพระนะ
อืม
โอ้นี่หนักเลยอันนี้หนักเลยซื้อพระเนี่ยนะคุณโทนบางแคเขาบอกได้หนักนะ
ครับ อืม
อยากสั่งสีพึ่งติดต่อที่ไลน์ดีแอดอิลูปักหรือไปที่ลานเทพเจ้าอาม
ครับ
สุดยอดสีพึ่งชุดนี้ต้องมีไว้เพราะเป็นรุ่นทิ้งทวนปิดท้ายในตำนานของอาจารย์ กำลังทำหนังสือ ต่อไปผ่าน สิงห์ผ่าน
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง